สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิดีโอของอ๋อยทุกวันเนี่ยจะทราบดีว่าอ๋อยจะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกวันตอนเที่ยงนะคะแต่สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูกันชอบคลิปวิดีโอที่อ๋อยทำฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะอีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำไข่อบแฮมกันนะคะก็ อุปกรณ์ก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างนะคะก็จะมีครีมแฮมหั่นเต๋านะคะ แค่นั้นเองแล้วก็ออริกาโนโรยหน้าเกลือพริกไทยปรุงรสนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องสเปรย์น้ำมันตรงถ้วยที่เราจะอบก่อนนะคะเพื่อที่ไม่ให้มันติด
ถ้าคุณผู้ชมไม่มีสเปรย์น้ำมันแบบอ๋อยสามารถใช้เนยทาได้นะคะ
เสร็จแล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อปรุงรส พริกไทยนะคะ
ระหว่างนี้คุณผู้ชมไปอุ่นเตาอบรอไว้เลยนะคะ180 องศาเซลเซียสค่ะ
ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ
วันนี้อาจจะทำทั้งหมด5ถ้วยนะคะก็คือเท่ากับเราใช้ไข่ทั้งหมดเนี่ยคือ5ฟองแต่พอดีว่าถาดอบอ๋อย อบได้ทีละ3ถ้วยนะคะ
ใส่ครีมลงไปค่ะ2ช้อน
เวลาคุณผู้ชมใส่ครีมก็ใส่บริเวณที่เป็นไข่ขาวนะคะ ใส่แฮมลงไปบนหน้าเลยค่ะเอาจะใช้แฮมหั่นเต๋านะคะทั้งหมด2แผ่นค่ะ ใส่ปริมาณตามชอบเลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะอบโดยการใช้วิธี steaming นะคะก็คือใส่น้ำร้อนเนี่ยหล่อลงไปที่ฐานตรงถาดรองนะคะ
ให้ระดับของน้ำร้อนเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยนะคะ
แค่นี้ค่ะจะเอาเข้าเตาอบนะคะใช้ เวลาประมาณ 10-12 นาทีนะคะแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมชอบความ สุกของไข่แดงประมาณไหนนะคะถ้า เวลา 10 นาทีเนี่ย ไข่ขาวจะสุกแต่ไข่แดงเนี่ยมันก็ยังจะเหลวอยู่ถ้าประมาณ 12 นาทีเนี่ยไข่ขาวจะสุกแล้วก็ไข่แดงเนี่ยจะเป็นยางมะตูมพอดีนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันนะคะตอนนี้ไข่อ้อยสุกแล้วนะคะอ้อยทำเวลา 10 นาทีกับ 12 นาทีมาให้คุณผู้ชมดูนะคะอันนี้จะเป็นเวลา 10 นาทีอันนี้จะเป็น 12 นาที10 นาทีไข่มันก็จะแบบว่ายังมีเหลวๆอยู่นะคะแต่พอเป็น 12 นาทีเนี่ยเห็นไหมคะมันจะขอบเนี่ยมันจะสุกมันก็จะกลายเป็นยางมะตูมนะคะแต่ก่อนที่เราจะจัดเสิร์ฟเนี่ยเราจะโรยออริกาโน่ข้างหน้านะคะ ก็พาร์มาซานชีสนะคะนิดหน่อย พริกไทยนิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะ จะเสิร์ฟแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะไข่อบแฮมของเราอาหารเช้าแสนอร่อยนะคะสำหรับลูกๆนะคะรับรองเมนูนี้เด็กทุกคนติดใจแน่นอนนะคะ
ชอบคลิปวิดีโอที่อ๋อยทำก็อย่าลืมนะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยค่ะอีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ